แพ้ ใช่ป่ะแล้วถามอย่างเงี้ยการนับคืออะไรการนับคือการเช็คนักมวยนักมวยผมเป็นอะไร เป็นตัวชนะ ถ้ามันเป็นตัวชนะอยากให้มันแพ้
การนับคืออะไร การนับคือการเซฟนักมวย แต่ว่าลูกนั้นนับทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ มวยจบคนไม่จบครับเฮียตี๋บุกทวงถามกรรมการนะครับเวทีมวยราชดำเนินว่าจังหวะนั้นไม่ควรนับแต่ทำไมถึงนับนะครับเพื่อที่จะเข้าไปฟังเหตุผลและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เป็นจังหวะที่ สาม เอ สับศอกธงน้อยหล่นนั่นแหละครับก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรทีมงานที่เชียร์ สาม เอ ก็ถือว่าโอเคครับได้เหลี่ยมได้เก๋าไปส่วนทีมงานที่เชียร์ธงน้อยก็ต้องบอกว่าเสียใจอกหักไปตามๆกันครับ มวยพักยกราคาสนามครับแอดมวย สองพัน นะครับแอดนำหน้า เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ มวย สองพัน นะครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์แอดนำหน้าด้วยเปิดครบห้ายกครับไม่ทิ้งกันกลางทาง เพื่อนๆครับลองไปดูคลิปนี้กันแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะครับ
เพราะวันนั้นอาจารย์เตือนเนี่ยอาจารย์เตือนไล่แพ้เนี่ยสามสิบหนึ่งวันนั้นอ่ะ ไม่ใช่วันนั้นเตือนคู่นั่นแหละวันนั้นอ่ะที่คู่หนึ่งอ่ะเตือนเตือนแล้วแพ้เลยวันนั้นคู่อะไรอ่ะ สามสิบหนึ่งแพ้เลยอาจารย์เตือนวันนั้น ไม่ได้เตือนบนตลอด บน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 จนแพ้เลยวันนั้น ไอ้คู่อะไรคู่คู่กัปตันอ่ะคู่กัปตันอ่ะ วันนั้นคู่กัปตันอ่ะบนจนแพ้ ใช่ป่ะแล้วถามอย่างเงี้ยการนับคืออะไรการนับคือการเช็คนักมวยนักมวยผมเป็นอะไร เป็นตัวชนะ ถ้ามันเป็นตัวชนะอยากให้มันแพ้ก็เลยน้ำ ก็เที่ยจริงไม่มันเที่ยจ้ะ ไม่หรอกมันเที่ย ไม่ก็ต้องคุยกับคุณไทย ก็คุยกับคุณไรคุณเจตใช่ป่ะแล้วคุณแล้วอาจารย์ทองโบ๊ทเนี่ยช่วยกันดิ เราจัดรายการอยากให้มันสนุกไม่ใช่มึงมาโกงกันใช่ไหมล่ะอย่าให้อย่าให้สังคมมวยเนี่ยว่าเฮ้ยมวยเนี่ยเป็นเป็นกีฬาที่โกงมากที่สุด
ก็ทางด้านเฮียตี๋ก็ไม่พอใจนะครับ ดูจังหวะที่ทางด้านธงน้อยโดนนับแปดนะครับ
ไม่คือมันมันไม่ได้เมาอ่ะง่ายๆไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ
มองว่ามา อ่ามวยไม่น่านับนะครับแกมองว่ามวยไม่น่านับก็เลยข้องใจนะครับ ไม่พอใจทางด้านกรรมการตัวบนนะครับที่ไปนับลูกนั้นนะครับ
เฉพาะเฉพาะรางวัลเนี่ยชิงแชมป์ก็ได้แสนนึงแล้วใช่ไหมล่ะแล้วผมถามว่าเนี่ยสามเอสู้อะไรตรงน้อยสู้ไม่ได้แล้วแพ้แล้ว แต่กูไม่ได้จะช่วยยังไงกรรมการก็เลยช่วยให้ชนะแค่นั้นเองใช่ไหมล่ะนักมวยมันแพ้แล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวที่กูจะช่วยบนทั้งมวลได้เพราะนักมวยสองคนแดงกับน้ำเงินชกกันแดงได้เปรียบแล้วแดงชนะแล้ว น้ำเงินทำอะไรไม่ได้น้ำเงินแพ้แล้วตอนนี้ก็กรรมการจ๋าช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ช่วยชนะเฉยเลยได้ไหมล่ะมันก็เป็นแบบนี้ไง
โอเคนะครับ
ไม่เชื่อจริง เจ้าเก่าครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับขายดิบขายดีครับเจ้าเก่า ธรรมดาปรุงมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ